ในโลกฟุตบอล คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงรักทีมรักนักเตะแบบหัวปักหัวปำทำไมการแพ้ชนะของทีมที่เราเชียร์ถึงมีผลต่อความรู้สึกของเรามากมายขนาดนี้ ทำไมเราถึงยอมนั่งดูการแข่งขันจนดึกดื่น ยอมเสียเงินไปซื้อเสื้อทีม ยอมถกเถียงกับคนแปลกหน้าเพื่อปกป้องทีมที่เรารัก หลายคนอาจจะมองว่าการเชียร์บอลเป็นแค่การพักผ่อนหย่อนใจ แต่สำหรับแฟนบอลตัวจริงแล้ว มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ การที่เราได้เลือกทีมรักหนึ่งทีม ก็เหมือนกับการที่เราได้เลือกความเชื่อหนึ่งอย่าง ทีมที่เราเชียร์ไม่ได้เป็นแค่ทีมฟุตบอล แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหวัง ความฝัน และตัวตนของเราในบางมุม สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่เรื่องกีฬาอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือศาสนาที่มีฟุตบอลเป็นแก่นของมัน มีคนเคยถามผมว่าทำไมไม่เปลี่ยนทีมเชียร์ไปเลยล่ะ แมนยูไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ผมตอบไปว่า ฟุตบอลก็เหมือนศาสนาสำหรับผมมันเปลี่ยนไม่ได้หรอก ผมเชียร์แมนยูมาเกือบ 30 ปีแล้วครับ ตั้งแต่ยุคที่เอริกคันโตนายังใส่เบอร์ 7 วาดลวดลายอยู่ในสนาม ผมได้ผ่านช่วงเวลาแห่งความสุขที่ได้เห็นทีมคว้าแชมป์มากมาย แต่ก็ต้องเจอกับความเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อนักเตะที่รักต้องย้ายออกจากทีมไป ไม่ว่าจะเป็นเดวิดเบคแฮมหรือว่าโรนัลโดในช่วงที่พีคสุดๆของพวกเขา ความทรงจำเหล่านั้นมันยังคงชัดเจนในใจผมเสมอ การได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ อย่างการวางมือของป๋าเฟอร์กี้ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสโมสร หลังจากนั้นยุครุ่งเรืองของแมนยูก็เริ่มลดลง สำหรับผมแล้วมันไม่ใช่แค่การเชียร์ทีมที่ชนะ แต่คือการร่วมเดินทางไปกับทีมในทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะดีหรือร้าย การเป็นแฟนบอลมันคือการเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของทีม เป็นความทรงจำที่อยู่ในทุกอณูของชีวิต และเป็นความหวังที่แม้จะริบหรี่ แต่ก็ไม่เคยจางหายไป มากกว่าเกม การได้เห็นการเติบโตและการรอคอยที่แสนนาน สำหรับแฟนบอลอย่างเราๆการได้เห็นนักเตะที่เราชื่นชอบค่อยๆ เติบโตจากดาวรุ่งกลายเป็นตำนาน มันเหมือนกับเรากำลังเล่นเกมฟุตบอลเมเนเจอร์ที่ต้องดูแลและลุ้นไปกับทุกย่างก้าวของพวกเขา การได้ฟังข่าวลือการซื้อขายตัวนักเตะชื่อดัง ช่างสร้างความหวังและความสุขในใจได้ทุกครั้งที่ตลาดซื้อขายเปิด ผมเชื่อว่าความรู้สึกนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่แฟนแมนยูเท่านั้นครับ แต่แฟนลิเวอร์พูลที่เป็นแฟนรุ่นเก่า ก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดี การรอคอยความสำเร็จที่แสนยาวนานนับ 10 ปี การได้เห็นทีมรักชูถ้วยแชมป์อีกครั้งหลังจากต้องเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความผิดหวัง มันคือความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่และฟินจนบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นการได้รอดูทีมรักเตะในทุกๆ สัปดาห์ ได้ฟังบทวิเคราะห์จากทุกกูรู ได้ลุ้นอาการบาดเจ็บของนักเตะคนสำคัญ ได้ติดตามข่าวการซื้อขายตัวผู้เล่นใหม่ๆ ก่อนที่เกมจะเริ่มแค่นี้มันก็เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ยิ่งใหญ่แล้วครับ แม้ผลการแข่งขันที่ออกมาหลายครั้งจะทำให้เรานอนไม่หลับ และไม่อยากฟังข่าวฟุตบอลไปอีกหลายวัน แต่นั่นแหละครับคือเสน่ห์ที่แท้จริงของมัน ในบางครั้งการเชียร์ฟุตบอลก็เหมือนกับการได้หนีจากโลกแห่งความเป็นจริงอันแสนน่าเบื่อ ได้เข้าไปอยู่ในโลกที่มีความหวัง มีความฝัน และการต่อสู้ และเมื่อเราได้เห็นทีมที่เราเชียร์ชนะ มันก็เหมือนกับเราได้ชนะไปด้วยกัน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรายังคงรักและศรัทธาในฟุตบอลต่อไป ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามครับ ก่อนจากกันใน EP นี้ผมอยากจะส่งกำลังใจให้กับแฟนบอลทุกท่านที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ทีมรักฟอร์มไม่ดีนะครับ หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะโดนใจ และช่วยตอบข้อสงสัยว่าทำไมเราถึงยังคงรักและศรัทธาในฟุตบอลอยู่ได้เสมอ กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ